ใครร้องเบาเราจะไล่ออกจากโรง เดี๋ยวความจริงแล้วอยากให้ทุกคนเข้าไปกดดูที่แท็กแฮชแท็กฟัดจังโตะวูฮูนะครับอยากให้ทุกคนไปดูหน้าทุกคนในอินสตาแกรมนะฮะ
ยอดเยี่ยมมากจริงๆค่ะ
ขอบอกเลยว่ามันชั่วกว่าหน้าผมในหนังอีก เอามา ครับผม หนึ่ง หนึ่งสองสาม
วันเวลาที่ล่วงเลยไปวันที่ใจต้องชินและชา
ปรบมือด้วยปรบมือด้วย อายุยังวนเวียนกันนำเข้ามาเฮ้ยไม่มีใครช่วยร้องเลย
วันเวลาที่ต้องเป็นไปวันที่ใจ
โอ้โห
นั้นเริ่มจะล้า
บรรยากาศแบบสุดยอดมาก
ที่ยังต้องย้ำซ้ำเติมเราอยู่ทุกครา
ท่อนฮุกมาแล้วท่อนฮุกมาแล้วมา
ช่วงเวลา
ที่แสนเหน็บหนาวเอ้า ข้างหน้าไม่ต้องร้องเราฟังข้างหลังร้องบ้าง จบเถอะ มี <laughs> โอเค ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ